Beethoven Beats. Beethoven Beats.
สวัสดีครับ ได้ไปวิ่งกับ Under Armour Flow Velociti Elite มาเรียบร้อยนะครับ มาพูดสเปคคร่าวๆกันก่อนนะฮะ สั้นๆเลย รองเท้าคู่นี้นะ ua flow velociti Elite เนี่ย ส้นก็จะสูง สามสิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะสูง สามสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะ drop แปด ส่วน upper เขาเรียกว่า Warp สองจุดศูนย์ นะฮะ ก็จะมีแถบคาดอยู่ด้านในนะ ช่วยประคองเท้านะแถบคาดเต็มเลยนะ ตัว upper นี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นไนลอนฮะ เป็นรูพรุนไปหมดเลยนะครับ ใสๆเลยนะฮะ เห็นนิ้วผมเลย ตัว midsole นี่เป็นโฟมสองชั้นฮะ แล้วก็สองประเภทด้วย ชั้นบนส่วนนี้นะฮะจะเป็น พี แบ็ก ส่วนชั้นล่างจะเป็น เอส ซี โฟร์ นะ เอส ซี โฟร์ ก็คือเป็นโฟมลักษณะ Super Critical คาดว่าน่าจะเป็น อี วี เอ ที่เอาไปทำเป็น Super Critical นะฮะ จะมีความนุ่มแน่นนะ มีความเด้งด้วยนะครับ แต่ข้างบนจะเด้งกว่าเนื่องจากเป็น พี แบ็ก ก็จะเป็นลักษณะเป็นเม็ดๆมาเชื่อมต่อกันนะครับ ส่วนชั้นล่างนี่ เอส ซี โฟร์ สีขาวเป็นก้อนเดียวนะฮะ ด้านใต้ที่เป็น ส่วน outsole ก็จะไม่มี แผ่นยางรองนะครับ นะ ระหว่างโฟมสองชั้นนี้ก็จะมีแผ่นคาร์บอน เต็มแผ่นนะฮะ เพื่อให้ออกมาเป็นลักษณะ super shoe เลยนะครับ insole ถอดได้นะฮะ เขาไม่ได้เย็บติดไว้ ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไร เวลาวิ่งก็ insole ก็ไม่ได้เลื่อนอะไรนะครับ ก็ใส่สบายดี และโชว์คำว่า under armour Racing นะครับ เป็นรองเท้า Racing เออ พอถอดออกมาปุ๊บเนี่ย จะเห็นเป็นโฟมเลยนะฮะ ซึ่งเป็นโฟม P-Back เลยครับ นี่กดลงไปเด้งดึงเด้งดึงเลยครับ อ่ะ insole ใส่ไปก่อน น้ำหนักในคู่นี้นะครับ ขนาด สิบ ยู เอส เนี่ย ก็มีน้ำหนักประมาณ สองร้อยสามสิบเจ็ด กรัม ทั้งสองข้างนี้ใกล้เคียงกันมากนะฮะ เออเขาทำน้ำหนักทั้งสองข้างได้ balance กันดี เออไม่แตกต่างกันมาก ตรงปลายเชือกนี่ก็ จะเขียนว่าเป็นสัญลักษณ์ under armour นะ แล้วก็เป็นคำว่า Racing นะมีพิมพ์ เป็นคำสวยงามนะฮะ วิ่งตอนกลางคืนก็ปลอดภัยดีนะ มีแถบสะท้อนแสง มีสีเงิน นะฮะ สะท้อนแสงไฟ ไซส์ สิบ ยู เอส นี่ก็คือผมตรงไซส์นะฮะ ก็คือ ใครเคยใส่ไซส์อะไรมาก็ซื้อไซส์นั้นนะฮะ มันก็จะพอดีนะฮะ แต่หน้าเท้าค่อนข้างจะเรียวนะครับ นี่จะปาด เข้ามานะ ไม่ใช่หน้าเท้ากว้าง คนหน้าเท้ากว้างก็ต้อง น่าจะเผื่อ สักนิดหนึ่งนะ สักครึ่งไซส์อะไรเงี้ย ทางที่ดีก็ น่าจะไปลองที่ร้านก่อนนะฮะ ส่วนคนเท้าปกติก็คิดว่าตรงไซส์ได้เลยนะ แต่ถ้าลดไซส์ก็คาดว่าจะ เดี๋ยวจะบีบหน้าเท้านะฮะ ก็ตรงไซส์จะดีที่สุด ความทนทาน อันนี้ผมไปวิ่งมา ผ่านไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ห้า กิโลเมตร หนึ่งครั้ง สิบ กิโลเมตร หนึ่งครั้ง แล้วก็ สิบสอง กิโลเมตร นะ อีกหนึ่งครั้ง เออ มันแปลกดีนะฮะ ขนาด ไม่มียางรองอ่ะ <laughs> ก็ ก็ไม่ได้สึกหรออะไรเท่าไหร่เลย ผมเป็นคนลง supinate นะ ก็คือลง ข้างเท้าด้านนอกนะ มันก็สึกเล็กน้อย เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อผ่านไป ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร สึกแค่นี้ ถือว่า เออ เขาออกแบบโฟมมันได้ทนทานดีนะฮะ แปลกๆ จะได้ จะได้เลย การระบายอากาศดีอยู่แล้วฮะ เนี่ยมันเป็นรูพรุนหมดเลยครับ ความรู้สึกที่วิ่งจริง อ่า ก็ต้องเรียนว่า ผมชอบคู่นี้มากๆเลยนะครับ มันเป็นการประสานโฟมสองแบบที่ผมว่าลงตัวมากๆนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะ มันจะนุ่มแล้วก็มีความเด้งตอบสนองนะครับ แต่ความนุ่มของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะบอกว่ามัน firm ก็ได้นะ คือไปทางค่อนข้างแข็ง แต่สำหรับผมเนี่ยบอกว่าโฟมชั้นล่างเนี่ย มันนุ่มแน่นกำลังดีนะฮะ เหมือนวิ่งบนก้อนยางลบ แผ่นใหญ่ๆนะครับ ข้างบนเป็น พี แบ็ก ช่วยทำให้ นุ่มขึ้นสบายฝ่าเท้าขึ้น ฝ่าเท้านี่สบายเลยนะฮะ วิ่งกับคู่นี้ไม่รู้สึก เจ็บหรือว่าสะเทือนอะไรนะครับ การลงน้ำหนัก ไม่รู้สึกถึง ground contact นะครับ ไม่มีแรงตอบสนองที่กระทำต่อพื้นถนนแล้วขึ้นมา สู่ขานะครับ สู่เท้าสู่ขาไม่มีนะครับ โฟมรับแรงกระแทกได้ดีมากๆนะครับ อืม ตรงนี้ ชอบ ชอบเลยนะฮะ ความรู้สึกนี้ผมชอบ จะไปเปรียบเทียบกับรองเท้ารุ่นอื่น อืม ส่วนตัวยังเปรียบเทียบไม่ถูกนะฮะ ยังไม่เคย ไม่ค่อยได้เจอ เอ่อ ลักษณะนี้เท่าไหร่ อืม มันเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยนะฮะ สำหรับ Under Armour Flow Velociti Elite คู่นี้ ระยะทำการ ก็แน่นอนครับ มันมีจุดประสงค์ให้ไปที่มาราธอนอยู่แล้วนะฮะ วิ่งได้ทุก เอ่อ ห้า เค สิบ เค ยี่สิบเอ็ด เค หรือมาราธอนผมว่าได้สบายนะครับ แต่กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะฮะ ถ้าระยะ ยี่สิบเอ็ด เค เนี่ยเลือกตรงไซส์ แต่ถ้าไปมาราธอนเนี่ย ถ้าบวกขึ้นอีกสักครึ่งไซส์นี่น่าจะ ดีกว่านะฮะ เพราะว่าเท้าขยายตัว แต่ไอระยะไกล ขนาดนั้นก็ยังยังไม่ลองนะฮะ เดี๋ยวไปลองแล้วมาว่าอีกที แต่ระยะ สิบ เค เนี่ยรองเท้ามัน มันเด้งส่งและตอบสนองดีแน่นอนนะฮะ มันไม่ได้เด้งมีพลังแรงสูง เหมือน Prime X เหมือน Adios Pro หรือพวก Vaporfly งั้นไม่ได้ เอ่อ แรงเด้งไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ แต่ความสบายเท้าแล้วก็ ความนุ่มความไม่ยวบ ความตอบสนอง แล้วก็แรงเด้งในลักษณะที่เหมาะสม คือยุบลงไปนิดเดียวแล้วเด้งเลยเนี่ย อันเนี้ยผมว่าคนที่มาจากพวก Racing Flat เนี่ยน่าจะชอบคู่นี้นะฮะ ส่วนคนที่ชอบความนุ่มมากๆ อย่าง Vaporfly เงี้ยอาจจะ อาจจะไม่ชอบนะ อันนี้ก็ต้องไปลองกัน ส่วนคนที่ชอบ Adios Pro มาสวมคู่นี้ผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะ แต่คู่นี้มันจะ ความรู้สึกผมนะก็คือ คู่นี้มันมันแน่นกว่านะฮะ แล้วก็เด้งน้อยกว่า แต่ มันเข้าเท้ากระชับเท้าแล้วก็ แตะแล้วไปแตะแล้วไป ได้สนุกมาก ผมวิ่ง สิบเค เนี่ยฮะณ เวลานี้คือเดือนเมษายนปีหกหกเนี่ยนะ อากาศร้อนตั้งแต่เช้าเลยนะ ก็จะลองทำความเร็วก็ไปลองมาแล้ว สิบเค ทำ sub one นี่มันก็ยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ คนที่ซ้อมหนัก หรือว่า เป็นระดับนักวิ่งที่เก่งกาจอะไรนะฮะ ก็วิ่งเพื่อสุขภาพนี่แหละ แต่ว่า สิบเค เนี่ยก็ทำได้ ห้าสิบแปด นาที สิบเอ็ด วินาที แล้วก็แวะกินน้ำด้วยนะฮะ โดยในแบบที่มันไม่ได้ทรมานอะไรมาก แล้วก็ ท่ามกลางอากาศที่มันค่อนข้างร้อนอบอ้าวในเดือนนี้นะฮะ ก็ยังสามารถทำได้ คือรองเท้ามันตอบสนองฮะ คือรองเท้าบางคู่เนี่ย ต่อให้เป็น super shoe แต่ถ้ามันไม่ถูกกับเราเนี่ย ผมเนี่ย พอวิ่งไปสักระยะหนึ่งเนี่ย พยายามเร่งมันก็ไม่อยากจะเร่งแล้ว นะ สิบเค เกินชั่วโมงมันก็ต้องเกินนะฮะ แต่คู่นี้ มันเร่งได้ มันตอบสนองได้ มันทำให้เราสนุกแล้วก็ไปกับมันได้ มันก็เลยทำ sub one ในระดับ สิบเค ได้นะฮะ ก็คือชอบนะ กับ Adios Pro สอง ที่ผมชอบมากๆนะ ก็ ชอบทั้งคู่แล้วตอนนี้คือ ตัดสินใจเลือกยากนะ ขึ้นอยู่กับความรู้สึกเลยว่าจะเอาคู่ไหนนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีว่า มาราธอนแรกในเดือนมิถุนายนนะ จะไปวิ่งที่หัวหินมาราธอนจะเอาคู่ไหนไป Prime X นี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ คือมันไปได้อยู่แล้ว นะฮะ คือ วิ่งใส่เท่าไหร่ก็ตอบสนองเท่านั้น Prime X เป็นรองเท้าที่ผม Amazing แล้วก็ชอบมัน มากๆที่สุดอยู่แล้วนะฮะ เพียงแต่ Prime X เนี่ยมันไม่ได้รับการรับรองผ่านมาตรฐานของ สหพันธ์กีฬาโลกนะฮะ มันก็เลยยังมี เป็นรองเท้าที่เป็น super shoe แต่ว่ายังมีข้อแม้อยู่นิดนึงนะฮะ อ่ะ งั้นผมก็ ขอรีวิว ua flow velociti Elite ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ผม คิดว่าน่าลองนะฮะ น่าคบหา แล้วราคามันก็อยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่ถึง เจ็ดพัน นะฮะ ถ้าเป็น super shoe เนี่ย ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ราคาดี แล้วก็ข้างบนเป็น Pebax ข้างล่างเป็น Super Treacle เออ มันก็ให้ความรู้สึกที่ วิ่งสนุกนะฮะ ก็แนะนำนะครับ ถ้าจะให้ดี อย่าเพิ่งเชื่อผมนะ ก็คือต้องรองเท้าที่คนชอบแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะ แต่สำหรับผมคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่มาแล้ว ใช่ ปีนี้ใช่เลยนะครับ อ่ะ Lane for Run ก็ ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ